น็อตล้อหน้าที่ใช้กับกระทะอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเป็นดุมของ สิบ น็อตนะครับ จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ดุม สิบ น็อตเนี่ยมันจะเป็นแกนเกลียวขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ ระยะเกลียวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ย้ำอีกครั้งนะว่าถ้าเป็น สิบ น็อตนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ หัวเนี่ยจะทำการชุบโครเมียมอย่างดีเลยนะครับ สวยงามนะครับ สามารถที่จะใช้นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับหัวน็อตเราได้นะครับ ส่วนในกลุ่มของ แปด น็อตนะครับ แปด น็อตเนี่ยจะใช้คนละตัวกันนะครับ แปด น็อตเนี่ยเขาจะใช้น็อตหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งหัวน็อตเนี่ยมันจะไม่ได้ทำการชุบโครเมียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีแกนขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ระยะเกลียว หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวที่อยู่ในมือผมนะครับ แล้วก็ระยะเกลียวนะครับ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขนาดของแกนเกลียวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ารถของเราเนี่ยเป็นตัวไหนนะครับ จะเป็นตัว หก น็อต ตัว แปด น็อตนะครับ ต้องมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวขนาดของแกนเกลียวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของระยะเกลียวเนี่ยมันจะเป็นขนาดมาตรฐานเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ